ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ตัดผมนะครับ ครับเรามาศึกษานะครับ มาดูลักษณะของการไล่หรือเก็บลักษณะของเป็นกึ่งลักษณะของทุยหรือเป็น hair ฟรีสไตล์หรือเป็นสไตล์คล้ายๆเป็นทวิกกี้นะครับมาวันนี้อ๊อด apply หรือดัดแปลงนะครับ เอาเป็นบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทุยนะครับ มาดัดแปลงเป็น นะครับกึ่งของทวิกกี้นะครับ เพื่อนน้องนะครับ หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านตลอดจนนักศึกษานะครับ หรือนักเรียนหลายๆท่านที่เข้ามารับชม ลองดูนะครับว่าบางครั้งเราคัดเราตัดไปแล้วนะครับ ในกึ่งของทรงนะครับทวิกกี้หรือเป็นบ๊อบทุยเนี่ยเราสามารถที่จะมา mix หรือมาผสมผสานกัน ส่วนงานที่ออสคัดหรือการตัดเนี่ยนะครับ เราใช้เทคนิคหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของปลายผม ความหมายก็คือการดิวการเจาะหรือการแซกลักษณะของปลายผมเนี่ยเราต้องการให้ผิวหวานนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคหรือเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับ เอาความรู้หรือแนวสร้างสรรค์นะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ จากขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านจร ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้าที่เราใช้กรรไกรไล่หรือดิวหรือเจาะหรือแซกหรือเป็นการ strobe cut เพื่อให้ปลายลายชายแนวเขามองลักษณะของความผิวหวานนะครับ ส่วนขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านล่าง ปลายลายชายแนวในโซนของซีกลักษณะของความทุย อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการยกนะครับหรือการโค้งมนตามสีละลายแนว อันนี้ก็คือการสร้างในลักษณะของโครงสร้างที่ออสใช้หวีหรือการตั้งฉากในกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรง ปลายลายชายแนวในลักษณะของโหนกหลัง รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลัง เราต้องการให้ศีรษะ โครงสร้างสีละลายแนวหรือหัวข้อทุย อันนี้ก็คือการทำงานหรือการวางรูปกรอบในกึ่งลักษณะไกลๆนะครับนะอาจจะเป็นบ๊อบทุยนะครับที่เราสร้างลักษณะของความทุย ส่วนถ้ามีรากนะครับหรือการผิวหวานก็เป็นทรงทวิกกี้นะครับ เราสามารถเทียบพลาดหรือเอาเทคนิคนะครับตรงนี้นะครับไปทำมาหากิน หรือไปสร้างมูลค่ารายได้เพิ่มนะครับ หรือเอาไปสอนคนนะครับนะอันนี้ท่านก็สามารถมีรายได้นะครับ ที่สามารถที่สร้างสรรค์นะครับ ให้กับลักษณะของนะครับหลาย ๆ ท่านที่ชื่นชมหรือลักษณะของการชอบนะครับ ส่วนออสใช้กรรไกรดิวหรือก่อนเจาะหรือการแซกหรือลักษณะของจรขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้าที่เราตัดในกึ่งของผมม้า ปลายลายชายแนวที่เราคัดเราตัดในลักษณะของด้านจร ขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ที่เราพลิกมือหรือเราสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวเขาปัดหรือลักษณะของความเสย ส่วนการดิวการเจาะการ strobe cut หรือการ run ชั้น อันนี้ต้องการให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาลักษณะของงานผิวหวาน ส่วนงานเชื่อมต่อลักษณะของหลังหู รูปมงกุฎรูป heart ในส่วนของโหนกหลัง อันนี้ก็คือหลักการในการทำงาน เพราะใช้เทคนิคนะครับหรือการทำงานในแนวของอาร์เคซี่ออสมีโอกาสดีกว่านะครับ ไปศึกษา ไปเรียนรู้นะครับที่อิตาลีนะครับ เราเอาเทคนิคเอาการทำงาน เอาแนวหรือเอารูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของกับทวิกกี้นะครับมาเผยแพร่มาแชร์ หลักการก็คือการทำงานในกึ่งของอาร์คิซี่หรือเป็นอิตาลีเนี่ยนะครับครูบาอาจารย์เขาสอนเลยว่าการคัดหรือการตัดในแนวของทวิกกี้เนี่ยเราสามารถที่จะประยุกต์ให้ปลายลายชายแนวเขาผิวหวานได้ โดยการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือเป็นการ stop cut หรือเป็นการ run ชั้น หรือเป็นการ dot ชิดครับวันนี้ผมอ๊อดสมจิตดิสปาร์กดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาเก็บความรู้เอาเทคนิคเอาการทำงาน เผยแพร่แชร์ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับการทำงานในกึ่งลักษณะของทรงทวิกกี้หรือเป็นฟรีสไตล์ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะจัดเซตหรือจัดทรงเองได้ ความหมายก็คือการที่เราเซตทรงออสใช้เป็นตัว Hair Tech นะครับที่เซตหรือจัดทรง หรือการวางรูปกรอบออสใช้เป็นกึ่งของ Finger Die นะครับเช็คหรือการเซตหรือการทรงโดยลักษณะของใช้เป็นนิ้วมือ จับหรือรูปลักษณะของทรง อันนี้ปลายลายแชร์แนวทรงเขาจะออกมาได้ผิวหวาน ส่วนการนะครับเซตหรือการดึงในโซนของซีกด้านข้างที่เราใช้ Finger Die นะครับหรือการดึงลักษณะของปลายผมให้ออกมาได้ผิวหวาน อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคในการทำงาน ส่วนการเอาเทคนิคต่างๆนะครับมา mix มาผสมผสานในการทำงาน เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับมาศึกษาเรียนรู้ได้ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ S O M J I T ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ในช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นความโชคดีของออสครั้งหนึ่งเคยเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีหรือเป็นแชมป์ผมหญิง hair freestyle เป็นตัวแทนไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีออสเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาสายงานมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนได้แชร์ไปประมาณสักพันสามร้อย อี พี ก็คือ พันสามร้อย กว่าตอนไปศึกษาหรือพัฒนากันได้นะครับทางช่อง YouTube ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทางก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่ จบแล้วจะเห็นนะครับ ด้านจรออกมาได้ผิวหวาน ขอบลาใจเนี่ยแล้วพบกันใหม่